ช่วง Yamaha Road to the World Class สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha เปิดฉากขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาสำหรับการแข่งขัน Yamaha R3 bLU cRU Thailand Cup สนามแรก โครงการสำหรับสนับสนุนนักแข่งเยาวชน ที่มีพรสวรรค์ในการแข่งรถ ผ่านโครงการ bLU cRU ที่สร้างนักแข่งอย่างเป็นมืออาชีพ โดยผ่านคำแนะนำจากประสบการณ์อันเหนือชั้น ด้วยหลักสูตร Yamaha Racing ในช่วง Yamaha Road to the World Class สัปดาห์นี้จะนำคุณผู้ชมย้อนไปดูโฉมหน้าของเหล่านักแข่งหน้าใหม่ อายุระหว่าง สิบสองถึงสิบหก ปี จาก Yamaha bLU cRU Thailand Academy ที่ผ่านการ training และเข้าสู่ race การแข่งขันจริงมาแล้ว หนึ่ง สนามว่ามีใครกันบ้าง เริ่มจากนักแข่งหมายเลข สิบสอง เมล เทพิทักษ์ไกรยะฝ่าย หมายเลข สิบสี่ นักแข่งหญิง อุบอิบ เด็กหญิงการกนิษฐ์ปุญญเสถียรพงศ์ หมายเลข ยี่สิบสาม แดน ภาสวีเดชรักษา หมายเลข ยี่สิบเก้า คาบิว เด็กชายชนากรแซ่อ๋อง หมายเลข สามสิบเก้า ชาย เด็กชายณัฐกรกำมะหยี่ หมายเลข สี่สิบสี่ ไข่ตุน เด็กชายนนทิวัฒน์พรชัย หมายเลข สี่สิบแปด กาย เด็กชายเกริกฤทธิ์จันสุตะ หมายเลข ห้าสิบสาม ฟูมูล เด็กชายพศินชมพูรัตน์ หมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด เจเจ เด็กชายสุภการพาสุรพลกุล หมายเลข เก้าสิบสี่ น้ำแข็ง เด็กชายวงศกรสุขะ หมายเลข เก้าสิบห้า เอฟ พงศถิตแสนหลวง และคนที่ สิบสอง หมายเลข เก้าสิบเจ็ด ตี ชิสนุพงษ์นาคาประสิทธิ์ รวมถึงยังมีคริสคลาร์ก นักบิด wild card ดาวรุ่งจากสหรัฐที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในสนามแรก ทั้งนี้ก่อนที่นักบิดทั้ง สิบสอง คนจะเข้าสู่การแข่งขันสนามแรก ทางยามาฮ่าได้จัดการ training ในรูปแบบต่างๆ อาทิการฝึกเทคนิคทางเรียบ ทางฝุ่น flat track ชั้นเชิงการขับขี่ในรูปแบบต่างๆ รวมถึงสร้างทัศนคติอย่างนักกีฬาอาชีพ ซึ่งนักบิดทั้ง สิบสอง คนยังคงอยู่ในเส้นทางของ Yamaha R3 bLU cRU Thailand Cup อีก สี่ สนาม แปด race ที่เหลือของฤดูกาลนี้ ซึ่งการแข่งขันสนามที่ สอง จะมีขึ้นที่สนาม Thailand Circuit นครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคมนี้ โดยสามารถร่วมติดตามผลงานของเหล่า สิบสอง นักบิดหน้าใหม่ได้ที่ Facebook Yamaha bLU cRU Thailand